เลยหนูเห็น
วันนี้เราก็ต้องแบบ
จำได้
ใช่เพจสั่งสภา
แผนดินเนี้ยเอาจริงอ่ะระบบเนี้ยออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนเสียประโยชน์มากกว่าได้ประโยชน์ด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ
ผมก็มองอย่างนั้นนะ
มันคือการระบายให้ใช่
เอาจริงเหมือนกับเอาคือเงินล้านนึงเนี่ยผมมองว่าต่อให้เขาได้ไปมันก็ไม่ใช่ว่าแบบได้กำไรโอ้โห
โอ้เพราะไงคนในแก๊งเขาตั้งกี่คน30 คน
อย่างที่ผมบอกกับเจหลีแมตช์นี้ยังไงก็ยังไม่คุ้มอยู่ดี
อ๋อ
คืออย่างที่บอกว่าค่าเงินเนี่ยเราไม่ต้องแบบไปซีเรียสคิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะเราเล่นสนุกแล้ว
ใช่
จับใครได้ก็พอ
คือเราจับเขาได้เยอะแค่ไหนเขาก็เสียผลประโยชน์มากแค่นั้น
ถูกต้องครับ
ทำนี้แล้วแผนทั้งหมดมีแค่นี้แหละไม่ยากเลย
เกมเนี้ย
จัดการเฉย
มองเลยว่าเดฟคิดมาแล้วว่าถ้าแผนไม่ดีจริงเขาเสียเงินแบบฟรี
ใช่ถ้าแผนไม่ดีจริงเหมือนรอบที่ที่โจ๊กหมูไปเล่น
โจ๊กหมูมาเล่น
อยู่แลนด์ปะคะ
เดียว5 นาที
ไม่ตอบแชทเลยอยู่แลนด์
600,000เลยนะ
ถูกต้อง
2 คน
ไม่แต่ถ้ารอบที่เขาปล้นถ้าคนมันน้อยแล้วเขาจัดการได้ดีผมว่ารอด
คือแต่ว่าถ้าคนน้อยอ่ะสิ่งที่มันยากคือการเจาะไง
ใช่ใช่
มันเลยใช้เวลาข้างในเยอะมาก
ใช้เวลา
มันไม่มีใครมาสามารถ control คนได้นาน
แบบต้องหาคน cover ตรงบันได
เหมือนรอบเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าอย่างหนึ่งคือเรื่องเวลาในการเจาะมันค่อนข้างจะไวไปเพราะว่าปรับเปอร์เซ็นต์จาก2เป็น5ต่อ1ครั้งเพราะว่าตอนแรกลอง2แล้วมันช้ามาก
ไป
ก็เลยเดี๋ยวหา
สัก3สัก4
สัก3ถึง4กันมาดูแต่ว่าน่าจะเอาเลขที่มันลงตัวก็น่าเป็นเลข4แล้ว
ถ้าเกิด5มันก็ดูเยอะเนาะคน
ใช่เยอะไปเจาะยาก
ถ้าเจาะ5คนใช่ไหมรอบนึงมันประมาณ1 นาทีครับ
ง่วง
1 นาทีใช่
ก็เสร็จ
มันได้
ยากเจาะ
25% ก็ประมาณ5 นาทีเจาะเสร็จอ่ะเมื่อกี้เขาใช้เวลาในการปล้นแค่
อยู่นี่อยู่
เท่าไหร่อ่ะ10 นาทีครบแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ยืดเพราะตอนแรกคุยกับทางหลังบ้านไว้ว่าจะให้อยู่ในธนาคารอย่างไรประมาณ 12-15 นาที
ขับรถให้ได้บ้าง
โอเค
ประมาณนั้นครับ
ไม่เป็นไร
อยากขับรถเยอะแยะ
เราเรื่องงานดำอ่ะคิดว่าอยากให้ปิดไหมถ้าเกิดว่าเวลามีวัฒนธรรม
จริงๆคือผม
ไม่
ดีกว่าไม่
ดีกว่า
ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่าเพราะว่ามัน
อยากให้ฟรีใช่ไหม
มันเหมือนเป็น story ในเมืองด้วย
ปล่อยเขาไปปล่อยเขา
เวลาแค่
ลุยเองไหมล่ะพี่มา
อันนี้ ขอพูดเลยหน่อยได้ไหม
ครับ
ผมกลัวว่ามันจะมีอันนี้คือผมกลัวว่าเกมพิเรนนะอันนี้ที่ผมคิดนะ
เขาใช้พรมแดงหนี
เขาหลอกอุ้มให้มันมีเขตอุ้มอ่ะแล้วเขาไปปล้นธนาคารได้เงิน
ไม่ได้ครับไม่ได้ถ้าเคสอุ้มก็คือปล้นธนาคารจะไม่มี
ไม่อยากให้นอกเขาใช้พรมแดงหนีอ่ะทำไงอ่ะ
บางรู้ได้ไง
เขาใช้รถอื่นหนีได้ไหม
เนี่ยเขาดูในเนี่ยเหรอเขาประกาศแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไงครับ
เดี๋ยวเขาคุยกัน
เขาใช้รถพรมแดงหนีได้ไหม
ปล้นธนาคารต้องใช้รถที่ใช้ปล้นเท่านั้นครับคันสีขาวเมื่อกี้เพราะว่าพี่ก๊อฟแกต้องการ story แบบ
ในเช็คมันไม่ใช่รถ
เมื่อกี้ใช่เขาอยากให้ใช้แบบ SMG บ้างเล่นแต่ Assault มันแบบมันอาจจะน่าเบื่อไป
แล้ว
คือถ้าเกิดปัญหาที่ผมพูดไปอ่ะมันจะแก้ยังไงสมมติว่าอันนี้คือคิดแบบเทนพิเรนเลยนะเขาแค่แกล้งแบบอุ้มศพเพื่อนตัวเองเล่นเพื่อให้มันเกิดเคสอุ้มอ่ะ
ลงมาแล้วเด้อ
แล้วก็แบ่งคนไปปล้นธนาคารตำรวจมันก็ต้องทำงานสองฝั่ง
อันนี้ผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีกฎออกมาแบบ
ใช่ไหม
ชัดเจนกว่านี้
ให้บีบีไปคุยดีกว่าเรื่องนี้
แล้ว
มันไม่รัดกุมนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะผมว่า
ถูกไหมมันได้เงินฟรีนะ
ใช่ใช่
เพราะเราก็ต้องเอาเคสอุ้มมาสำคัญกว่าก็พูดจริง
ๆตอนนี้ตำรวจปกติออนประมาณกี่คน
ประมาณ15
ก็7เลยครับหลังสอนอ
เจอ IXBC นะ
ก็7หลังสอนอนะครับเหลือล้อเดียวผู้ต้องหา2คน
ทุกคนเห็นหมดเลยครับ
ทุกคนเห็น
ทุกคนครับ ซิงทุกคนแน่นอน
เอาง่ายๆคืออย่างที่พูดไปก็คือใครเข้ามาในวงยิง
เข้ามาใหม่ก็เห็นนะไม่ใช่เข้ามาใหม่ไม่เห็นนะ
ฮันนี่ขออนุญาตว14นอนค่ะ ฝันดีค่ะฝันดีค่ะ
เวนมาแล้วไปเลยดูดิ
พี่มันมาทำไมอ่ะพี่ถามจริงพี่มาทำไม
พี่เวนมาทำไมอ่ะ
ก็7เลยครับคาร์ดิเลอร์ ผู้ต้องหา2คน
ถ้าว่าไง นอนแล้วบนสองง่วงแล้ว
โอ้รีบจ้า
ง่วงแล้ว สนุกฆ่าได้ตั้ง2คน
เองเห็นที่ข้าไปตายคนเดียวบ้างไหมเองเคยเป็นห่วงข้าบ้าง
ข้าไม่เห็นเรื่องข้าเข้ามันมาก
ไอ้ที่เขาบอกว่าเจลอะไรนั่นน่ะนั่นแหละข้าเองข้าถามในวอลแล้วไม่มีใครตอบ
ใช่หรอ
จะอุ้ม
แต่เสียงมันแบบว่า ชุลมุนมาก
แต่แบบบุญส่งตามไปยิงประกบเลยบุญส่งไปคนเดียวด้วยนะเรื่อง
บุญส่ง
สักพักมาจากไหนไม่รู้4คน
นี้แม่งเล่นไม่ได้ที่มันขึ้นตรงนี้แล้วอ่ะ
แบบบุญส่งแบบโดนมาจากไหนไม่รู้4คน สะดุ้งเลย
โดนโถมเหรอ
พี่เกือบโดนเฮิร์นแฮปปี้บุญ
โดนโถมเหรอ งั้นหันไปนอนแล้วนะ ฝันดีพรุ่งนี้เจอกัน
ฝันดี
เอออะไรวะเนี่ย
โอเคบ๊ายบาย
ครับ
โอเคเวียนแม่เกือบกูโดน
ไม่ตอบแล้วอ่ะมันก็ตามนั้นแหละเอาข้อความ
ตกท่อเฉย
ไอ้บูธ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 มันอยู่ใน
เพื่อนก็ถ่ายลง ก็ข้อความเหมือนจะนอนแล้วนะ กำลังมัน กำลังสนุกเลย
เนี่ย
ไปเขาเหอะ
คนนึง ผมเจอคนนึง
ใครว่าเจ็ดช่วยผมนะครับ IX นอกเมือง
ไอ้ฮันง่วงแล้ว
ช่วยอะไรจะตายเหรอโดนแทงเหรอ
ไม่รับสายก็คือสายเดียวไม่รับก็คือไอฮันไม่โทรแล้วนะ ไอฮันจะไม่นอนแล้ว
เฮ้ย
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับทำไมรับสายช้าจัง
เดี๋ยวไป
อ๋ออยู่หน้ากากครับ
ทำอะไรเหรอครับ
ใครขอว่าเจ็ดไหมอ่ะ
ลงโทษแกมาติต้ามาครับ
เห็นส่งข้อความไปไม่ตอบเลยจะบอกว่าไปนอนแล้วนะครับฝันดีครับบ๊ายบาย
ไปพักแล้วเหรอครับ
จะไปนอนแล้วครับอยู่สอนอครับส่งไปนานแล้วครับข้อความบอกว่าให้มาหาที่สอนอตั้งนานแล้วครับไม่เห็นมาเลยครับก็เลยแบบว่าจะไปนอนแล้วอะครับก็คือว่าจะบินแล้วอะก็คือไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่านะ
ได้คนนึงได้คนนึง
ผู้หญิงผู้ชาย
ผมได้ผู้หญิงผมได้ผู้หญิง พี่ได้รถพี่คนนึง พี่มึนอะไรเนี่ย
มันมี4 คน
4 คนเลยเหรอ
เออ
พี่ขอบอกเลยได้คน
ตำรวจไม่มีใครมาเลยอ่ะ
อยู่ฝากคนนี้หน่อย
ของคนบ่นในอัตราไอ้ฮันง่วงแล้วไงฮันส่งข้อความไปตั้งเยอะ
จ้างมาเถอะไป
หนูเอาไปสอนอเลย
3 คนแล้วอะไรเยอะ ไปท่าไหนวะพี่
เหินไอ้ตรงนี้เหินแฮปปี้แต่ว่าเขาเหินทางด้านซ้ายอ่ะไม่ได้เหินทางด้านขวา
มีใครอยู่ข้างในไหมครับ
ไม่มีครับ
ไปพักแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะส่งข้อความไปไม่เห็นเหรอคะ
ขอโทษเมื่อกี้มันนั่นอยู่ครับ <laughs> กอดอกด้วย
ปีไปด้วย
นะครับไหนว่ามา คิด
เห็นหรือยังโอ้กำลังเต้นใช่ไหมกำลังนัวเลยใช่ไหมคะ
นัวก็โกงแล้วเต้นอยู่ อีกฝั่งคนละฝั่งเลย
ก็คือแบบโทรศัพท์ไม่สั่นเลยก็เลยแบบไม่แบบว่าไม่ได้ตอบเลย
เต้นอยู่ครับโทษทีครับ แต่ไม่ได้แบบว่า อันนี้ไม่ได้แบบว่าเกี่ยวอะไรผู้หญิงอยู่แล้ว
เออ
ยิง
เหรอ
ยิง อะไรอ่ะ
เปล่า
เรื่องจริงเรื่องจริงครับอาจจะเต้นเพลินไปหน่อยสักที
เต้นเพลินเลยเหรอ
แต่ไม่เอาอยู่คนละฝั่งเลยมันอยู่
คือตอนแรกก็เอ้ยอาจจะยุ่งอยู่หรือเปล่าแต่แบบว่าอ๋อเพื่อนถ่ายรูปอัพไม่พักเลย
ใครเถียง
ฮะ
ไม่เถียง
เขาทำคดีไง
ไม่มีอะไรครับจริง เข้าเลยดีกว่าเข้าจะไม่เขินกว่านี้เข้ามาเถอะ เราเดินผ่านดีกว่า
อ๋อเปล่ามันไม่เห็นสีผมไงเลยไม่รู้ว่าใครอ๋อ
ฮันแบบว่าจะ14แล้ว ฮันบอก14ไปแล้วด้วย
ไม่เป็นไรไม่ต้อง14ก็ได้
14แล้วไอ้ฮันง่วงนอน
ครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถ้ามีใครสนใจตู้เกม Among Us ไหมครับ
จะอะไร
อ่ะเอาวีได้ค่ะเอามองไม่ไหวค่ะ
นั่นแหละครับที่เดิม
104ครับ
คลิปอะไรเหรอ
เอ้าลืมออกวอ
ยังไม่มาเดี๋ยว
อะไรเหรอ
ต้องเอามาให้2 ใบ
ให้อะไรครับให้อะไรครับ
ไม่ได้มีอะไรครับ เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยค่ะนิดนึง
สนุกไหม
ก็ปนก็สนุกดีครับ
ได้ทำอะไรบ้างได้จับใครไหม
ยิงไป2 คนอ่ะคุณมิลลี่กับใครอ่ะ
โอ้ ไปเกินมาแล้วนะ
เอาละ
ก็ถ้าสมมติ
แล้วสมมติ
ก็
เกเรดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
เกเรเปล่า
ไม่เกเรแค่ซน
ซนเหรอ
ซนคือเต้นอย่างเดียว
อ๋อ นัวสาวอ่ะนัวสาว
ไม่โดนไม่โดนครับโดน แล้วเป็นไรนี่คือเป็นไร
ไม่ได้เป็นไร
หึงหวง
ฮะ
มีอะไรครับอันนี้
อะไรเหรอครับ
หึงหรือห่วงครับ
เอ๊ะ งงจังเลยครับ
หึงหรือห่วงครับสรุป
ฮะ
หึงหรือห่วงครับ
หึงหรือห่วงครับ แล้วมันอะไรได้อะ
มันก็ได้อย่างสองอย่างเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ ไปแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกันครับ โอเคไหม โอเคแล้วเปล่า quest ที่ไปทำที่ ผับมา หายหมดเลย หนูหรือเปล่าเนี่ย คุณ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เงียบเลยอ่ะ เฮ้ย เงียบจัง แคทโอเค แคทครับ ไอฮันบ๊ายบายนะ ง่วงแล้วครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะ <laughs> โคตรจะเหมือน โอเคครับวันนี้ไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะใครยังไม่ได้กดติดตาม <laughs> แคสผิดเวลาชมุดเลย เจอกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะ ไปแล้วนะครับบอกแล้ว นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย ปิด <laughs> บุยบุยครับ เออว่ะ รอเขาก่อนเดี๋ยวออกไม่ได้ นั่นน่ะสิ เรียกตำรวจไง หลุยหลุย
ตำรวจ
ว่าจะน้องฮันนี่
ตำรวจ
เออ เดี๋ยวไปฝากยืนห้องนู้นหน่อยสิ
ตำรวจเข้าไปด้วยเดี๋ยวเข้าไปด้วย
เขาทำอะไร
ไปเที่ยว
ไม่ข่าว วาร์ปได้ไม่ยอมเข้ามา
ไปยืนเอาไม่มาเร็วจังอ่ะ
เหี้ย
เอาพี่โดพี่โดดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ฝั่งนี้ โดนแซวยับเลย
งั้นก็หลับฝันดีนะครับ แล้วพรุ่งนี้เข้ามาเดี๋ยวให้เข้ามาก่อนก็พิมพ์มา
อืม ป้าบุย
ครับบุยครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ ถ้าฝันไม่ดีต้องฝันถึงผมนะครับ
ฝันถึงฮันดีกว่า
ฝันถึงผม
ฝันถึงฮัน
แล้วเราฝันถึงกัน
เอ้ย ป้าบุย
บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ